ดวงชะตารายวัน วันที่ 30 ธันวาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ต้องใช้ทั้งความรู้และความอดทน อิทธิพลดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ เป็นวันที่ดีสำหรับการวางแผนระยะยาว การศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม การถ่ายทอดความรู้ หรือการทำงานที่ต้องอาศัยความน่าเชื่อถือสูง ไอเดียความคิดสร้างสรรค์จะมาจากประสบการณ์และความเชี่ยวชาญ การติดต่อประสานงานกับผู้ใหญ่ หรือหน่วยงานราชการจะได้รับความร่วมมือ การงาน การงานมีความมั่นคงสูง ผู้ใหญ่ให้ไว้วางใจ มอบหมายงานสำคัญให้ทำ การสอบสัมภาษณ์ในตำแหน่งผู้บริหาร หรือสายงานวิชาการจะโดดเด่นมาก การนำเสนอผลงานที่เน้นหลักการและเหตุผล จะผ่านฉลุย มีโอกาสได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่เป็นงานระยะยาว หรือการทำธุรกิจเสริมที่เกี่ยวกับการศึกษา การให้คำปรึกษา การเงิน รายรับมีความมั่นคง มาจากช่องทางเดิมๆที่ทำอยู่เป็นประจำ การเจรจาด้านการเงินที่ต้องอาศัยเครดิต หรือความน่าเชื่อถือจะสำเร็จ การลงทุนควรเน้นการลงทุนระยะยาวในสินทรัพย์ที่มั่นคง เช่น กองทุนรวม หรืออสังหาริมทรัพย์ ผลกำไรอาจไม่หวือหวาแต่ยั่งยืน โชคลาภมาจากผู้ใหญ่ ความรัก คนโสด มีโอกาสได้พบเจอคนที่ดี มีวุฒิภาวะสูง อาจเป็นครูอาจารย์ ผู้ใหญ่ใจดี หรือคนที่อยู่ในแวดวงวิชาการ ราชการ เป็นคนที่จริงใจและจริงจังในความสัมพันธ์ แต่การพัฒนาจะเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่หวือหวา คนมีคู่ ความสัมพันธ์มั่นคง ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจและเหตุผล ต่างฝ่ายต่างเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กัน อาจไม่ค่อยมีเวลาหวานแหววมากนัก เพราะต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ แต่ก็เข้าใจกันดี สุขภาพ สุขภาพกายโดยรวมแข็งแรง แต่ต้องระวังโรคที่เกิดจากความเครียด หรือการนั่งนานๆ เช่นปวดหลัง หรือความดันโลหิตสูง ควรหาเวลาพักผ่อนสมอง สุขภาพใจค่อนข้างนิ่ง แต่ก็อาจมีอาการเครียดลึกๆ จากการแบกรับความคาดหวังของผู้อื่น อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือ ความยึดติดในกรอบ หรือการอนุรักษ์นิยมมากเกินไป จนไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง และความเครียดที่เกิดจากการคาดหวังความสมบูรณ์แบบจากตัวเอง คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ลองเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนรุ่นใหม่ หรือลองใช้วิธีการใหม่ๆ ในการทำงานบ้าง เพื่อลดขั้นตอนที่ยุ่งยากลง การเงิน วางแผนการเงินเพื่อการเกษียณ หรือการศึกษาของบุตรหลานอย่างจริงจังในวันนี้จะทำได้ดี ความรัก คนมีคู่ หาเวลาพักผ่อนจากเรื่องงาน แล้วใช้เวลาพูดคุยกันเรื่องผ่อนคลายบ้าง คนโสด กล้าที่จะแสดงความรู้สึกของตัวเองออกไปบ้าง อย่ามัวแต่เก็บไว้ในใจ